พี่น้อง <laughs> เอิ้นพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดอีหยังเนี่ยโอ้โลโล ปัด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  ปัดซอยข่อยเนี่ยเห็ดมึงแน่ผุนเป็นเส้นเป็นสายเข้าไปในพุ่นน่ะ อ๋อเห็ดอะไรเนี่ย พุ่นน่ะ เป็นแถวเลยพี่น้อง ปัดเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดอะไรเห็ดอะไรพี่น้องจ๋า เต็มเลยจ้ะ ปัดเห็ดอีหยังเนี่ยคักแน่คักแน่ เห็ดอะไรเนี่ย กินไม่ได้อ่ะ ไม่รู้เหลือเต็มเลยพุ่นนะ มึงแน่พี่แน่ โอ้ยโอ้ยยุงยุงยุง ป้าดโถ ป้าดโถมึงแน่ปานขั้นหมพี่น้อง เพิ่งเห็ดซอยข่อยแน่น่ะน่ะเห็ดอีหยังน่ะ ป้าดโถ ป้าดเห็ดคักแน่ ป้าดเห็ดพี่น้องมาเบิ่งเห็ดซอยข่อยแน่เห็ดอะไรเนี่ยมึงเนี่ย ป้าดพุ่นน่ะ ปาดปาดปาด เอ้ยเห็ดอีหยังเนี่ย มึงเนี่ยคักแน่ พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย ปาดเห็ด ดอกใหญ่มากนะคะพี่น้องเบิ่งเด้เหงามึงเนี่ยยายพรงัดขึ้นมา มึงแน่พุ่นน่ะพี่น้อง แต่มันกินบ่ได้หรอกคิดว่าน่ะคันกินได้คนก็เก็บไปแล้วเนาะ แต่มันก็มีหนอนจ่ออยู่เด้พี่น้อง บ่รู้คือกัน อยู่นี่คันบ่เคยกินเฮาก็บ่เก็บพี่น้องจ้าเบิ่งเนี่ย ป้า ดอกใหญ่มาก โอ้ย ดอกใหญ่คักแน่พี่น้องเอ้ย ไปเมื่อกินบ่ได้ดอกคันกินได้บ่เหลือแล้ว คักคักคักไปไป เกิดอยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้อง เกิดอยู่ในหญ้านี่ไหม เห็ดจ้ะ เห็ดเกิดข้างทาง ย่างย่าง เจ้าจูงหมาย่าง เอากะย่างคือกัน ต้นไม้มันแห้งแล้วพี่น้องใบไม้อันอันนี้มันเป็นป่าสนเนาะมันกับบ่เปลี่ยนสีบันไดดอกแต่ว่าขันมันอีกต้นหนึ่งอ่ะเนี่ยใบแบบ จังสีนะมันสิเปลี่ยนสี <laughs> ป้า ป้าดพี่น้องเห็ดเห็ดอีหยังเนี่ยดอกเออยุ่ง เห็ดอะไรนี่ดอกเบ้อเริ่มเบ้อล่าดอก มักใหญ่เลย มึงแน่ เห็ดหยังนี่เห็ดพ่อนบ่ได้ย่างมา ดอกหนึ่ง มีดอกเดียวนึงปกติมันจะเกิดเป็นกลุ่มด้วยเห็ดอันเนี้ย สวยนะคะเห็ดถั่ว อี คือเกิดดอกเดียวนะโอ้ยหัก <laughs> หักจ่อย หักจ้อยพี่น้อง คือบ่มีหมู่อ่ะมีดอกเดียวปกติมันจะเป็นกลุ่มบักใหญ่เด้เนี่ย เห็ดเนี่ยแซ่บค่ะ อร่อยนะคะ คุณคุณชายคำแอลคำ แอลเป็นเลขสี่ล้อแล้ว โอ้ย หอม เห็ดหอม เนี่ยกลุ่มนี้ แต่ไม่ใช่เห็ดถั่วค่ะ ยุงยุงยุง ค่ำมายุงก็เยอะ ตอนนี้หาโมงครัวแล้วพี่น้อง ยุงหลายแล้วลมบ่มี ย่างอีกสองกิโลหอดเฮือน <laughs> เศร้าเงียบเงียบแล้ว ข้าเจ้าแลนข้าเจ้าบ่เมื่อยบ่ซุมนี่ย่างก็เศร้าแล้ว โอ้ย เศร้าเลยเด้อพี่น้อง ย่างซื่อๆเด้อ ผู้นั้นย่างซื่อๆยายพรย่างอ่านหิวของผมเด้อ อาทิตย์แล้วเด้บ่ได้ย่างเข้ามาในนี่ เนี่ยพี่น้อง โอ้ ป่าเนี่ยไก่เมืองเด้พี่น้องฝั่งนั่นก็เป็นเมืองเป็นหมู่บ้าน ฝั่งฝั่งพูนก็เป็นหมู่บ้าน แต่ว่ามีสัตว์เด้อ มีหมูป่ามีกวาง มีหมาจิ้งจอกเด้อในนี่นะ อืม ป่าในเมืองอ่ะคือแบบว่า บ้านเมืองเขาเจ้าอยู่ในป่าแม่พี่น้องเป็น เฮ้ยป่าหลายประเทศนี่ป่าหลายอีดีสวีเดนนะ ป่าเยอะมาก แถวนี้จะเป็นป่าสนนะคะป่าสนคือนี่ เขาไม่ได้เกิดเองด้วยจ้ะเขาจะปลูกด้วยนี่ เวลามันแก่เนาะเว้ากัน <laughs> เวลาต้นสนมันเฒ่า มันแก่อายุหลายเขาเจ้าก็สิตัดแล้วก็ปลูกไม้แทนนะแม่จ้ะ ตัดเขาโรงงานนั่นสินะ แล้วก็ปลูกใหม่ขึ้นมาแทนเห็นบ่ สันมันสิเลี้ยงกันเป็นแถวบ่พี่น้อง ตะกี้ยายพรคิดว่ามันเกิดเองที่แท้บ่แม่นเขาเจ้าปลูก ปลูกมันก็เลยเกิดมาเรียงเป็นแถว ต้นบลูเบอร์รี่ใบก็ร่วงหมดละจ้า เดินโอ้ยยุงก็เดิน ยุงก็มีได้พี่น้อง เฮาย่างอยู่บนใดก็มาตอดเฮา เนี่ยจ้ะ ป่าเมืองนอกพี่น้อง โอ้ยเจออีกแล้วเห็ด ย่างไปกับพ่อเห็ดอีกแล้วพี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดขอนขาวบ้านเฮา <laughs> ป้าเห็ดขอนขาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยสะอ่อนซ่อนแต่บ้านนี่เห็ด เห็ดเป็นแถวเลยพี่น้องป้าดนี่นะให้เบิ่งไกลๆด้วยจ้ะเบิ่งเนี่ย ดอกงามงามเป็นตะแกงแสบก็อย่างเนี่ย คือเห็ดขอนขาวค่ะ ว่ามันเห็ดขอนขาวไหม มึงเนี่ยเห็ดอีหยังเนี่ย อุ้ยดอกเขาก็งามแท้มีคนถอนขึ้นเพื่อหมา เพื่อหมามาเคลียร์มึงเนี่ย เกิดอยู่ข้างถนนเด้พี่น้องป้าดงาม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 เห็ดอีหยังนี่ งามคักงามแน่อุ้ย ป้านเห็ดพี่น้อง เบิ่งในเห็ดอีหยังเนี่ย เบิ่งในเป็นแถวเลยนะ อุ้ยคือเห็ดขั้นขาวบ้านเฮาเลย เบิ่งแน่พุ่นน่ะ ป้าดเห็ดตะสะอ่อนแท้น่ะ ป้าดเบิ่งในตะสะอ่อนซ่อนเนาะ อุ้ย สร้างกินบ่ได้แท้น้อง เนี่ยกำลังขึ้นพี่น้อง มึงเนี่ยดอกอ่อนๆเนี่ย ป้าดดอกน้อยๆแหมกำลังขึ้นแหมเป็นกีเป็นกีอยู่เนี่ย ได้เห็ดตายเบื่อละกินบ่ได้เอาขึ้นหลายแท้น้ำขางทางนี่พี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยป้าด ป้าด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  พูดน่ะ ป้าดบังกุ้มนี่กุ้มนี่แม่ กุ้มนี่แม่พี่น้องมึงเนี่ย สะอ่อนแท้โอ้ยหาเนี่ยมาเคลียร์เบิ่งมาเคลียร์เบิ่ง ป้าดจะมากินได้เนาะนี่มันบานเนาะ อันนี้มันบานแล้วพี่น้องมึงเนี่ย เต็มอยู่เห็ด เห็ดค่ะเห็ด เห็ดนะคะ เต็มเลยค่ะ มันอยู่ข้างหนทางอยู่แกนี้ก็มีพี่น้อง อยู่แกนี้มาดูแกนี้ บ่หอดใจดอกค่ะข้าจะทายเห็ดให้มือเจ้าเบิ้งนี่นี่ มึงเนี่ย ปาดเลยเลยที่เห็ดข้นขาวเนาะ ปาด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 โอ้ย ไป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 แล้วคุณน่ะ คุณใช่ทาแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เจ้ามาปั่นจักรยาน ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า